ตลาดโมจิ ขนมโมจิเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย นู่นโมจิทั้งหมดเลย ของกินเยอะแยะพี่น้องเอ้ยสาวตุ้มขึ้นมาซ่อนเถอะ นี่ไง โอ้มีของกินเยอะแยะเลยอ่ะ
ตู้เย็นสบาย
เครื่องหมู เก็บรักษาได้3 วันขนมได้จ้ะ
เล่นกันเต็มที่เลยนะครับขนมปังสังขยา
แบบอ่อนๆน่ะที่ เป็นอนอนอะ แต่ว่าซื้ออันนี้แล้ว พอแล้วล่ะ ไป หนูอยู่ไหนอะ
อ้าวมาแล้วจ้าขนมปังสังขยานะครับมาแล้วครับมาแล้ว ครับด้านนี้เลยไม่ต้องเรียงครับไม่ต้องเรียงหยิบได้เลยจ้า กล่องละ100จ้า วางได้เลยครับผมสองคิว
ไปดูกระดูกดีกว่ามัน
หยิบได้เลยครับผมมาแล้วจ้าขนมปังสังขยาสำหรับขนมปังสังขยาเอาเป็นว่าเราไม่เรียงเลยครับหยิบได้เลย หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับขนมปังสังขยา หรือจะยกหิ้วก็ได้นะครับยกเป็นหิ้วไปเลยได้เลยยกถุงใหญ่ไปเลยครับอ้าวอีกหนึ่งกล่องจ้ะ
ทำไมมันหนักเลยเนี่ย
อ้าว หมดยังลูก
ครึ่งโล
มาได้มาเท่านี้ เจ๊ครับเจ๊ครับ เอาตลอดครับ เอาเป็นว่าเหลืออยู่10 กล่องสุดท้ายครับ
ลองชิม
หนูยังไม่นอนใช่ไหม อันนี้ก็ยังไม่นอน
ยังไม่ได้ ก็ต้อง
อ้าวสองกล่องด้านหลังจ้ะ
ก็พอแล้วล่ะเพราะว่าพี่กลัวน้ำหนักเกิน อยากกินแหนมก็อยากกินแต่ว่า
ต้องรอแล้วนะครับ หนึ่งกล่องอ้าวหนึ่งกล่องสุดท้ายจ้ะอ้าวหมดแล้ว หมดเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วนะครับสำหรับขนมปังสังขยา แทบไม่ต้องวางเลยนะครับแสดงว่าต้องอร่อยจริง แน่นอน ขนมเปี๊ยะก็หมด ขนมปังก็หมด ตอนนี้ กับข้าวถุงแล้วนะครับผมกับข้าวถุงที่แสนอร่อยของเรานะครับปลาร้าหลนหยิบได้เลยจ้ะใหม่ล่าสุดเลยใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุดจ้ะ อันนี้เก็บปูนจ้ะเก็บปูนตรงนี้ส่งจริง อร่อยมาก ปลาร้าหลนป่าจ้าปลาร้าหลนป่าปลาร้าหลนทรงเครื่องมีนะครับยังมีอยู่ หยิบใส่ตะกร้าได้เลยเต้าเจี้ยวหลน อันนี้ไม่ควรพลาดอันนี้หลนทรงเครื่องเต้าเจี้ยวหลนด้านนู้นครับอันนี้ปลาร้าหลนทรงเครื่องจ้ะ ปลาร้าหลนทรงเครื่องหยิบไปเลยครับผมแนะนำนะครับตัวแนะนำเลย หลนป่าหลนทรงเครื่องอันนี้หลนแบบใส่กะทิยังไม่ทานแช่เย็นได้แบ่งครับ เนียนมากนะครับสำหรับตัว น้ำยาของเรา น้ำยาปลา วัตถุดิบอย่างดี
อยากกินเราต้องเสี่ยง
ชุดละ50 บาทเช่นกัน ปลาร้าหลนจ้ะปลาร้าหลนป่า แกงบอล กำลังตักนะครับกำลังตักแป๊บนึงครับแป๊บนึง ขอแกงบอลเพิ่มเติมด้วยจ้าแกงบอล
จ่ายให้ แม่นี่หนูเอาไปฝากเขาไหนวะ เอาไว้ในตะกร้าได้เลยค่ะ
วางยังเอ๋วางได้เลย วางได้เลยจ้ะ